สิ่งที่ทุกคนอยากรู้ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเรื่องราวความรู้สึกของคนเก่าๆที่เลิกลากันไปคำถามแรกก็มักจะเจอตลอดเลยก็คือว่าครั้งนี้จะจบจริงไหม เขายังคิดถึงเราบ้างไหม และมีโอกาสที่จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันหรือไม่ ฟังคลิปวิดีโอนี้นะคะณัชชาจะตอบให้ทุกคำถามเลยนะ สิ่งแรกเลยการจบครั้งนี้อยากรู้ว่ามันเป็นการจบจริงหรือไม่ ขอคำถามแรกเลยนะคะ จบจริงใช่หรือไม่ มองว่าในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอ่ะมันยังตัดกันไม่ขาดหรอกนะคะไพ่ใบสรุปเป็นไพ่สี่ไม้เท้าคุณจะเห็นได้ว่ามันมีเรื่องความยินดีการเฉลิมฉลองแล้วก็คนสองคนที่ได้กลับมาคืนดีกันยังอยู่ในชีวิตของกันและกันนะในช่วงนี้ที่ห่างกันไปนะภายนอกเขาอาจจะดูนิ่งๆเหมือนเขาไม่เป็นอะไรแต่สิ่งที่เขาซ่อนไว้ สีหน้าที่อมทุกข์นะคะสีหน้าที่ยังมีความหม่นหมองมีความเศร้าเขาไม่ได้แสดงออกให้คุณเห็นนะคะเขาแสดงออกในด้านที่เขามีความสุขที่หน้าเขายิ้มแย้มดูสุขภาพผิวหน้าดีนะคะแล้วก็ในตอนนี้ภายใต้ความสดใสของเขาที่เขาซ่อนไว้เนี่ยเขาอยู่ในช่วงของการคิดการตัดสินใจอะไรก็ตามที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้จบไปถ้ามันเป็นความผิดในส่วนของเขา ภายนอกดูไม่รู้สึกผิดแต่ลึกๆเขารู้สึกผิดเขาสำนึกผิดมากๆอยู่ในช่วงของการคิดการชั่งใจการตัดสินใจอยู่นะคะไพ่ Judgment มองว่าในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอ่ะมันยังมีในเรื่องของบุญกรรมสัมพันธ์กันมันยังตัดกันไม่ขาดนะคะการที่คุณหายไปจากเขาเนี่ยมันเหมือนจิตวิญญาณบางอย่างมันเหมือนความสุขบางอย่างของเขามันหลุดลอยหายไปนะคะและเขายังต้องการที่จะมีคุณเข้ามาเติมเต็มในชีวิตของเขาเพราะฉะนั้นในคำถามแรกครั้งนี้ยังไม่ใช่การจบจริงนะดวงชะตาคุณกับเขามันอาจจะเป็นช่วงที่ต้องแยกย้ายกันไปแต่เดี๋ยวมันจะมีการวนกลับมาของความสัมพันธ์นี้ทีนี้คำถามต่อมานะคะถามว่าในสถานการณ์ตอนนี้เขายังคิดถึงเราบ้างไหมอะ คิดถึงเราหรือไม่ เป็นในด้านของความรู้สึกนะอัปเดตประจำวันนี้เลยละกันว่าเขายังคิดถึงเราบ้างไหม เขาไม่เคยลืมคุณนะ energy ของวันที่ต้องแยกย้ายกันไปอ่ะดูแบบเหมือนคนที่แบบรู้สึกว่าไปด้วยความรู้สึกจิตใจห่อเหี่ยวแห้งแล้งนะคะมันจำเป็นต้องไปแต่ไม่เคยเลยที่จะไม่คิดถึงคุณ นะถึงจะไม่คุยกันถึงจะนิ่งเงียบแต่ไม่ได้แปลว่าเขาอ่ะไม่รู้สึกอะไรยังมีการมาส่องนะเห็นไหมมือของเขาไม่เคยปล่อยถ้วยถ้วยใบนี้คือความรู้สึกที่มีต่อคุณ เขายังเสียดายความสัมพันธ์นี้ยังเอามือมาจับไว้แล้วก็มีการเข้ามาส่องในถ้วยนี้เสมอ ถึงแม้ว่าจะอยู่ห่างไกลกัน แต่ไม่ได้แปลว่าเขาไม่ติดตามดูคุณ ยังสนใจอ่ะยังส่องยังอยากรู้ความเป็นไปของคุณ ด้วยสถานการณ์ตอนนี้มันบังคับนะคะ คุณจะเห็นได้ว่ามันมีมรสุมมันมีคลื่นลม มันอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างทำให้เขาจำเป็นต้องเดินทางแยกย้ายจากคุณไป แต่ไพ่6ดาบเป็นไพ่ที่บอกว่าในช่วงที่มีปัญหาช่วงที่มีมรสุม มันจำเป็นที่จะต้องแยกย้ายกันไปก่อน เพราะตอนนี้ยิ่งเราพยายามที่จะรั้งกันต่อไป พยายามที่จะไปต่อ แทนที่ว่าเรือลำนี้มันจะไปถึงจุดหมาย มันกลับจะทำให้เรือแตกนะคะ แต่ถ้าวันข้างหน้านะคะลมฝนสงบ สถานการณ์มันคลี่คลายมันดีขึ้น เขาจะมีการกลับมาหาคุณอย่างแน่นอน เพราะว่าเขายังคิดถึงอ่ะเขายังไม่ได้ปล่อยความรู้สึกที่มีต่อคุณ ความรักยังอยู่ในถ้วยนี้ มือก็ยังมาแอบเกี่ยวตลอดนะ ทีนี้คำถามต่อมาว่าและในความสัมพันธ์นี้จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันไหมขอเป็นภายในระยะเวลาไม่เกิน3เดือนอ่ะหมอขอเริ่มจาก3เดือนก่อนนะ จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันไหม1ถ้วย The Magician 6ถ้วยคนรักเก่ากลับมาแน่นอนค่ะ ชัดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว1ถ้วยนะคะ ยังรู้สึกรักยังคิดถึงคุณยังประคับประคองใจดวงน้อยๆไว้1ถ้วยเป็นการเริ่มต้นความรัก แต่เราถามถึงคนเก่าถูกไหมคะ The Magician การติดตามการสอดส่องนะคะ แล้วก็เป็นไพ่ของการติดต่อสื่อสารนะ คนคนนี้เป็นคนฉลาด เขารู้จังหวะว่าช่วงไหนที่ควรเข้าหาช่วงไหนที่ควรถอยนะ จะมีความเจ้าเล่ห์จะมีความทริกกี้นิดนึง แล้วก็เขาเป็นคนที่มีศิลปะในการติดต่อเจรจา คำพูดคำจาของเขาอะถือว่าเป็นคำพูดให้โชคให้ลาภ ดังนั้นน่ะตอนนี้เขาอยู่ในช่วงของการหาจังหวะ รอคอยเวลาที่จะเข้ามาสื่อสารกับคุณ เพราะเขาก็ยังอยากที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่ ใบสรุป6ถ้วย คนรักเก่าคิดถึงคนรักเก่าจะวนกลับมา มีพลังงานของรักต่างวัยด้วยนะ หรืออาจจะเป็นคนที่มีความแตกต่างด้วยเรื่องอายุเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรม หรือมีคนที่ห่างไกลกันด้วยเรื่องระยะทางก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นจากคำถามสุดท้ายที่ว่ามีโอกาสได้กลับมาปรับความเข้าใจกันไหม มาทุกรูปแบบเลยค่ะ1ถ้วยความรักนะคะ ยังได้กลับมาเริ่มต้นนับหนึ่งกันใหม่ The Magician การเจรจาต่อรองการไกล่เกลี่ยการสื่อสารการพูดคุย6ถ้วยคนรักเก่าคิดถึงคนรักเก่าจะวนกลับมานะ ใครที่ชอบคำทำนายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์รับคำทำนายด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ